ค่ะ
ครับผมครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมกับผมสการโสภาเวชนะปลัดเทศบาลหนองสองห้อง
ไปอีกว่าดอก
มื้อนี้บ่รอดมื้อนี้บ่รอด
เออบอลอดบอลอดค่ะ
อ่าเดี๋ยวคอยดู บ่รอด
จะไปไหนรอด
เมื่อคืนนี่ครับเด็กเด็กน้อยนะครับอายุประมาณเจ็ดแปดปีครับเป็นคนตกผู้ข้าวหมายเลขเจ็ดครับ เอาลูกมานำอยู่ตะวาครับพ่อเป็นหยัง
อย่าหัวแม่ อย่าหัว โมหุงเขาก็สิเป็นหยังมันก็เป็นรางวัลตัวบอก
อย่าหัวแห้งเลยอย่าหัวแห้งเลย เอาครับ เป็นหมอหุงเข่าเพราะว่าเป็นพิธีกรคู่แล้วบัดนี้ ตายเราไปบัดนี้เอารางวัลแจ็คพอตออกอีกแล้วครับ รางวัลแจ็คพอตเป็นรถจักรยานหมายเลขยี่สิบห้าครับ ขอขออนุญาตเชิญท่านท่านรองสิริมาครับ
สาวสวยที่สุดของจังหวัดหนองคายนะคะ
ครับผม นี่นะมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีนะครับผู้โชคดีอ่านะครับ เอามานะครับเด้อเพราะว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ
เร็ว
โอ้ มีเรื่องคุยกันเยอะเลยฮะเรา
มีเรื่องคุยกันเยอะ
เชิญนะเชิญครับเชิญเชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้า
มีเรื่องคุยกันเยอะ
เออบ้านบ้านอยู่ไหนครับ
อ่ะ
บ้านอยู่หน้าคลอง
ซื้อบัตรบาท
อันนี้คือรางวัลปลอบใจเป็นป่ะครับ
โอ
อ๋อร้อยเดียวได้ได้ได้อันนี้พร้อมแล้วก็ได้รางวัลแจ็คพอตพร้อม
้ ร้อยบาท ร้อยบาทวันดีแท้
เงิน ครับ รางวัลแจ็คพอตนะครับ เป็นรางวัลใหญ่ครับ เป็นรถจักรยานยนต์ครับ
เย้
โอ้โห
โอ้
โอกาสนี้ขออนุญาตกราบเรียนเชิญ
สุดยอด
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย
นะครับท่านรองผู้ว่านะครับทั้งสองท่านนะได้
ป้าฉลองพอดีเลย
ใหญ่โอ้ยตื่นเบิดแล้วเนาะ
โอ้ ผู้ฉลองพอดีเลยแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เออ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวหลีกทางหลีกทาง
โอ้ยสุดยอดสุดยอด
เออหลีกทาง
เรียนเชิญท่านแพทย์นะคะเชิญค่ะเชิญค่ะ
อ่าอยู่อยู่อ่าอ่าขอโดนอยู่นี่ละ โอ้โห และก็ได้รับการสนับสนุนจากอำเภอเฝ้าไร่ด้วยนะฮะมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ พุ่นนะแสงสีเสียงลบกันอย่างไงพุ่นนะ
แสงสีเสียงแสดงความยินดีรับ
เออ
ไปออกกำลังกาย
ครับมามามื่อนี้เวียนน้ำพร้อมเป็นบ่ครับอ๋อนี่ท่านพนักงานก็อยู่รางวัลแจ็คพอตได้แก่ครับรถจักรยานหมายเลขสิบเก้า
รถ พอดีเลยจะได้เอาไปออกกำลังกายที่ริมสวนสาธารณะหนองหลวง
เก้าสิบเก้า ครับผมขอบคุณครับ
กระดานมาเลยนะคะ
เอารถกระจักร
ป้าหัวหน้าก็ หัวหน้าไปเลยก็จะบาทซื้อจะบาท
โอ้ย
ซื้อหนึ่งร้อยเดี๋ยวได้จักรยานโอ้โห
รถจักร รถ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 
ค่ะ
ครับผม
ได้
เออพอดีพัฒนาการอำเภอมาพอดีเลยเชิญหัวหน้าไพโรจน์มารอไว้ เออ อ๋อครับครับ
จะมารถจักรยานยนต์ของชาวอำเภอฟอไรนี่ทางนี้เลย ทางนี้เลยทางนี้เลย
อ๋อมาท่านพัฒนา
หลอดสีม่วง
ท่านพัฒนาการอำเภอเฝ้าไร่ใช่ไหมฮะ
ค่ะหัวหน้าปรียาวดีบุญแห้นะคะ
โอ้ เดี๋ยวเชิญเชิญท่านพัฒนาการ
เชิญค่ะหัวหน้า
ท่านพัฒนาการจังหวัดแจ็คพอตได้แก่ โอ้สายตาสั่นเลยเนาะ
ไปสั้น
อายุหน่อยๆนึง
ไม่สั้น
ห่างอ้ายเป็นบักสิบเก้าปีพุ่น
ฉันกับพี่ปอพี่ปอ
รางวัลแจ็คพอตได้แก่
เรส
รถจักรยานหมายเลขสิบสอง
อ้าวหัวหน้าหงสวัสดีค่ะท่านทุน
อ่าน้องอส เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงทุนเออโอ้ย
เป็นใจท่านคุณนายปลัดจังหวัดตาโตนะคะนึกว่าท่านไม่ได้ไปสักไกลแล้วค่ะ
ฮะเอาจะไปจากใครแล้ว
แมน
โอ้ยสุดยอดครับท่าน รางวัลเดี๋ยวมาจะใส่ครับ อยู่ในเมืองซอยเหลือกาชาติวัดอะไรครับ
สู้เท่าไหร่
สองร้อยบาทอันนี้คือรางวัลที่ได้รับก่อนนี่เป็นบอ
สองร้อยบาท
อัพรางวัลที่รับก่อนนี้เป็นรางวัลปลอบใจ
อันนี้ก็สองร้อยแล้วนี่พี่
แต่รางวัลนี้เป็นรางวัลใหญ่ครับ สำหรับผู้โชคดีเป็นตู้เย็นหมายเลขสี่ครับ โอ
โชค้ดีมากเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับท่านท่านท่านรองก็จะมาอยู่
ตาโตหรือเปล่านะคะพี่ปอชกัน
อ่าอ่า รางวัลแจ็คพอต
เป็น และ
ได้แก่ รถจักรยานหมายเลขยี่สิบสาม
ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
รถจักรยานยนต์นะคะหมายเลขสิบสองเอ้ยรถจักรยานเฉย
รถจักรยานรถจักรยานเชิญเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดครับ
ๆยินดี
ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดมอบ
ดูแล้วค่ะดูแล้วค่ะ
ครับ
เรียนเชิญท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเลยนะคะ
ดีใจเพราะได้รถสีเขียว เออเอาไปแล้วอย่าลืมเอาพลาสติกออกเลยเด้อ แล้วน้อยจะว่ารถกาสร้างก็ทีฝืดเนี่ยมันจะมาดิ โอ้ยถีบยังไงกับว่าไปว่าทาเนี่ยเนาะครับเนาะ เออเอา
เป็นเตารีดค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ
เตารีดเตารีดมันยังละลามันพกอีหยังอัน
เอา
มามาบอก
มาม่า
โอ้รางวัลกอขอข้อรางวัลจากกาชาติมา มากาชาติแซ่บแซ่บเด้อ เออเราไปต้มตอนตีสามมารถหิวหิวเข่าดิแซ่บหลายเออไม่ต้องห่วง
อ่า ต่อเลยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ทราบว่าขาดคนหุงข้าวหรือเปล่าไม่รู้
กาชาติช่วยเราเราช่วยกาชาตินะคะเพราะฉะนั้นแล้วรางวัลเหลือไม่เยอะนะคะ
ครับท่านรองฮะ อ่า
แล้วหมดเลยนะคะ
เชิญเชิญคณะกาชาติเราเลยฮะเชิญเลยฮะ นี่
คุณนายท่านปลัดจังหวัดกำลังลุ้นนะคะว่าจะตาโตหรือเปล่า
ว้าเมื่อเราเฮ็ดตาโง่ขึ้นจังซี่สะเดือดขึ้น
ตาไม่ค่อยโตค่ะ
สะเดือดขึ้นแห้งๆนี่บ่มีหลอด รางวัลแจ็คพอตได้แก่
เอาสิว่าต่อได้ปอ
ห่วยมันคือเปิดปีมวยส่งกันเข้าไปยังมาเข้านายกกระแตหม้อหุงข้าวหมายเลขสองครับ
ค่ะ
อ่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อสกำลังยกให้อ่าถ่ายรูปถ่ายรูปเชิญเชิญครับ
เชิญค่ะ นายวิจิตรเชิญค่ะ
เชิญเชิญครับ ถ่ายรูปไปเลยครับผมจะมาอยู่ฟังพี่หรอกเพราะว่าผมหนาเลี่ยมอ่ะนะ
เชิญค่ะ
ผมหนาเลี่ยมเดี๋ยว
ว้าว
โอ้โหฮะ
ใหญ่กว่าจักรยานนะ
ช่วยเหลือช่วยเหลือมาจากไสครับบ้านอยู่ไสครับ บ้านเราบ้านฝ่ายนี่บอก ซื้อซอยแล้วกระซาดเบิร์ตเท่าไหร่ครับ สองร้อยบาทครับ
ป๊าด
สองร้อยบาทรางวัลแจ็คพอตได้แก่ครับ
ตู้
ตู้เย็นหมายเลข
สา
สาม
ม
โอ้โห
สุดยอดนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เชิญท่านรองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดอีกรอบหนึ่งครับ
ท่านรองผู้ว่าค่ะ
ท่านรองสิริมาเนาะ
ท่านรองสิมาตู้เย็นแล้วมันถือแค่
สองร้อยบาทฮะ
ตู้เย็นสองร้อยบาท
เอาแจ็คพอต มาอีกแล้วครับ
เอาเลยพี่พ่นพ่น
คนในภาชนะโฟม ชนเลยเออตะวายาวพวกบอกมาตอนนั้นให้แม่กาชาติเพื่อได้เรียน
ต่อเลยค่ะ
หม้อหุงข้าวหมายเลขห้าครับ
จะได้รถจักรยานยนต์กับไม่ได้อยู่ที่เบื่อ
ครับ
ใช่ไหมคะ
เออ
ได้หมอหุงข้าวนี่แล้วไงมา
เอาหมอเอาหมอข้าวไปก้อนมาครับ
คุณนายท่านนายอำเภอเมือง
อ่าเดี๋ยวอุ้มอุ้ม นาซิวดิเมื่อคืนนี่สามคนมานั่งรออยู่พอมอเตอร์ไซค์ออกกันกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
ลุ้นใช่ไหม นาว
หาว่าโจกก่อนจน
สั่นตัว ตาพันตีมองจ้องไปในคุณนายวิจิตต่อเพิ่นเป็นเห็นรถมอเตอร์ไซค์ออก
เออเออเรา โว้ยคันเราเดินรถโอ้โหเหลือคือรถตัวคุณนายท่านปอจอ
คุณนายท่านปลัดจังหวัดหนองคายของเรานะคะ
เออเอาท่านปลัดจังหวัดอยู่ใส่
ยุนี่แหละค่ะแถวๆนี้ละ
เอาเชิญเราเนี่ยเชิญเรามามอบเนี่ยเชิญขอเชิญท่านปลัดจังหวัดครับ
นายจ๋าเรียนเชิญท่านวรรณพลต่อพลนะคะ
เห็นเราอยู่นี่อยู่
ท่านปลัดจังหวัดหนองคาย
พอเราเราเราเออ เออจะได้ยัง
อยากได้ยังล่ะ
มีลูกมีลูก
รถมอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วหนูอยากได้ยัง
มีลูกแล้วบ่ มีลูกชายจักปี
พอดี
หกปีเหมาะสมมากครับเป็นรถจักรยานหมายเลขสามที่สอง
ยินดีด้วยนะคะ
เออเอา เอาจักรยานไปให้ลูกไส้ครับเนอะ
ใช่ไปออกกำลังกายด้วยลูกมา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 
เออเออ เออเออจักรยาน
มอเตอร์ไซค์เขาไม่ได้เพิ่นเอาไปแล้วเขาเอาจักรยานนี่แหละล่ะ
เออเป็นอย่างจักรยาน
เออ
หนึ่งร้อยบาท
พัดลมตัวละร้อยบ่มีนี่พัดลมตัวละร้อยพี่
แจกครับหนึ่งร้อยบาทพัดลมตัวร้อยพัดลมห้าตะเลาะพร้อมนี่นี่โอ้ห้าตะลิ มีกองเชียร์ว่าอยากอยากได้เครื่องทำน้ำอุ่นเออ
สอง
สอง หนึ่งครับโอ้
หมด แล้
ยหมดเวลาครับหมดเวลา
วนะคะ ก็เป็นอันว่ารถจักรยานคันนี้กับหม้อหุงข้าวก็จะไปจับต่อวันพรุ่งนี้นะคะ
ว่า อ่าเหลือฮะเป็นรางวัลแจ็คพอตที่เหลือในวันนี้ขอบคุณทุกหน่วยงานนะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยนะฮะ